ครับ อันนี้ก็อยู่ขั้นตอนของการ ทาสีรองพื้นนะครับปูนใหม่หลังจากเมื่อวานเราเคลือบแข็งรองพื้นปูนเก่าแล้วนะครับ เราก็มาขั้นตอนของการ รองพื้น ปูนใหม่อีกหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ เป็นสองรอบแล้วนะครับ แล้วก็ทาสีจริงสองรอบนะครับ เคลือบแข็งไปหนึ่งรอบ แล้วก็รองพื้น ปูนเก่าปูนใหม่ แล้วก็สี่มารวมแล้วทาสี่รอบนะทั้งหมดสี่รอบนะครับ สี่ขั้นตอนนะสี่รอบประมาณ ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนด้านบน ส่วนด้านบนนั้นก็ พ่นสีทองนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ รองพื้น ปูนเก่าแล้วเคลือบแข็ง เคลือบแข็งรองพื้นปูนเก่าแล้วนะครับ ด้านบนนั้นก็จะพ่น เมื่อวานเราพ่นรองพื้นปูนใหม่ของลีลาว่า สีขาวไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็ลงสีทองแล้วครับพ่นทองสองรอบที่ลายนะครับ สองรอบที่ลายแล้ว ก็ร่องแดงร่องเขียวตามที่ เราออกแบบว่าจะตรงไหนเขียวตรงไหนแดง เสร็จแล้วเราก็จะมารอบสุดท้ายก็คือเก็บ เขาเรียกปัดทองรอบสุดท้ายนะครับ รวมแล้วชุดที่เป็นลายทองเนี่ยที่เป็นลายเนี่ย รองพื้นปูนเก่าปูนใหม่สาม นะครับ แล้วก็มาสีทองอีกสามหกรอบนะ <laughs> มันจะถ่ายเยอะไปไหนหกรอบนะครับ หกรอบนะครับหกรอบที่ต้องทำสี่นะครับหกรอบ สีทองสามรอบนะครับพ่นสองรอบอยู่แล้วสีทองเนี่ยเราพ่นสองรอบรอบแรกรอบสองเก็บ รอบที่สามนี่คือปัด ปัดเก็บงานหลังจากอ่ารองเขียวรองแดงเสร็จแล้วก็จะมีอาจจะมีแดงหยดใต้มั่งเขียวหยดใต้มั่งแล้วก็ เราก็จะปัดเก็บในในช่วงนั้นไปเลยเขาเรียกรอบที่สามรอบปัด ปัดเก็บหน้าก็จบเลย เป็นชุด ตรงที่เป็นลายที่เป็นทองที่ที่ทองเนี่ยมันจะได้ทาทำที่ทั้งหมดหกรอบครับ ต้องรองพื้นปูนใหม่ปูนเก่าสีจริงนะครับหกรอบ ส่วนที่เป็นสีธรรมดานั้นอยู่ที่สี่ห้ารอบ สี่สี่ผนังนี่อยู่สี่รอบครับ อ่าห้ารอบห้ารอบที่เหลือห้ารอบหมดแล้ว ไม่ได้ว่าทำกันเล่นๆหัวๆนะครับทำเอาแบบมาตรฐานแบบจริงจังแบบให้มันเป็นราคา ทำไมถึงเป็นราคาแพงเอาก็นี่ไงครับคือเขาทำให้มันจริงจังทำให้มันมาตรฐานทำให้มันทนทาน ถ้าไอ้ทำแบบโอ้ยพอแล้วแล้วก็ก็ไปหาช่างแบบพอแล้วแล้วนะครับไอ้ช่างอย่างเรามันทำมาตรฐาน ไม่ได้ไม่ได้งานก็ไม่ซีเรียสอยู่เฉยก็ไม่ อยู่เฉยก็ไม่ได้เป็นไรอยู่แล้ว แต่ถ้าทำก็ต้องทำมันมาตรฐานเอาจริงๆจังๆเอาแบบทนทานไปเลย เอาดีๆไปเลยค่อยทำค่อยมาจ้างกัน แต่ทำไปพอแล้วแล้วเอาสียี่ห้อใดก็ได้นี่ก็ทำกันเองโลดเด้อ